สวัสดีครับผม บ่าวอั๋นคนอำนาจนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูกลุ่มแม่บ้านนะครับผม ทอผ้านะครับผม ตำบลดงบังนะครับผมอำเภอลือจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม กับ ป้าลุงกับแม่สุนนะครับผม ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ป้าจัดผ้าจะไปส่งเขา
ครับผม มีผ้าลายอะไรบ้างครับนี่
ผ้าน้ำไหลเขาเรียกผ้าน้ำไหล
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
ลายมัดหมี่
ครับผม ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องบ่าวอั๋นอำนาจนะครับผม นี่เป็นกลุ่มแม่บ้านของ
กลุ่มแม่บ้าน หมู่สิบหกของบ้านจอกหมู่
อ๋อครับผมสวยนะครับ สวยครับ สวยครับ สวยครับผม
มีหลายสี ทำส่งทำขาย
คอย อืมครับผม พื้นพื้นเท่าไหร่ครับ
ไอ้ผืนเล็กก็ร้อยร้อยยี่สิบผืนใหญ่ก็สองร้อยแล้วแต่หน้าผ้า
อ๋อครับผม ครับผม แล้วแต่ความกว้างนะครับผม ลองพาไปดูผ้าที่ทอ ได้ไหมครับ
จ้าได้จ้ะ
มาดูผ้าลาย ผ้าขาวม้านะครับ ของป้าลุงนะครับ ทำตัวนี้ ทำมานานหรือยังครับ
นานแล้วหลายปีแล้ว
ครับผม แล้ว ทำเป็นผ้าอะไรบ้างครับ
ผ้าขาวม้าผ้า ผ้าอะไรผ้าน้ำไหล ก็ทำ ทำส่งเขา บางทีเขาก็มาซื้อที่บ้าน
ลายสวยดีนะครับ แบบพื้นบ้านนะครับ นี่ปกติ ทำยากไหมครับ
ไม่ยาก
ถ้าใครอยากมาหัดทำนี่ก็ทำได้สอนให้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ ได้สอนฟรี
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับป้าลุงครับผม
จ้าจ้า
สวัสดีครับ คุณแม่สุน
สวัสดีค่ะ
ทำอืมทำทำอะไรครับ ตอนนี้
ทอผ้าน้ำไหล
ทอผ้าน้ำไหล สวยดีนะครับผม เขาเรียกว่าสีอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันจะเป็นสีชมพูสีขาวแล้วก็เอาสีม่วงมาใส่
จะเป็นผ้าอะไรครับ เป็นเสื้อหรือว่าเป็น ทำผ้าอะไรครับ
เป็นผ้า พันคอ
อ๋อ
ผ้าคลุมไหล่
ครับผม ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทอผ้าน้ำไหลประมาณ ห้าปี แต่ก่อน ตั้งแต่พ่อสอนอีก เป็นทอผ้าขาวม้า แล้วก็ทอหมอนขิง
อ๋อครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็มาทอผ้าน้ำไหลนี่แหละ
ครับผม นี่เป็น ผ้าลายหมอนขิงนะครับ ที่คุณแม่สุน ทำไว้นะครับผม ลายสวยมากๆเลยครับ พอนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ไปชมกันแล้ว ถูกใจผ้าผืนสวยๆไหมครับผม ถ้าท่านถูกใจนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ บ่าวอั๋นคนอำนาจด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม กลุ่มแม่บ้านนะครับผม บ้านจอกนะครับผม ตำบลดงบังนะครับผม อำเภอ ลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ถ้าท่าน ถูกใจนะครับผมก็ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม ที่บ้านจอกนะครับผม หมู่สิบหกนะครับผม สวัสดีครับ